สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมนะครับเทคนิคคนเมืองนะครับ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ ค่าความสูญเสียนะครับของ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเริ่มต้นนะครับ เราจะวัดกระแสนะฮะ เราก็กด เอาแคมมิเตอร์วัดกระแสนะครับ เราก็กดเครื่องคิดเลขไปเลย สิบจุดสาม แอมป์นะครับ ต่อไปวัดแรงดันไฟขาออกนะครับ แล้วก็เอามิเตอร์ ตัวนี้นะครับตั้งเลย วัดไฟขาออกมีกี่โวลต์นะฮะ แล้วก็เปิดตรง terminal ตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดไปเลย ได้ ห้าสิบสองจุดหก โวลต์ ก็คูณเข้าไป คูณ ห้าสิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ได้ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ต่อไปเราจะวัด ไฟเข้านะครับ วัดไฟเข้า วัดไฟเข้าก็คือวัดไฟเข้าบอร์ดนะครับ ได้ยี่สิบสองจุดห้า ก็กดเครื่องคิดเลขไปเลย ยี่สิบสองจุดห้า คูณ แรงดัน แรงดันไฟขาเข้านะครับ เอามิเตอร์วัดไปเลย ยี่สิบสี่จุดสามสี่ นะครับ คูณ ยี่สิบสี่จุดสามสี่ นี่นะครับ อันนี้คือกำลังวัตต์ เข้ากับออกนะครับ เห็นไหมครับว่า ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ อัตราความสูญเสียนี่น้อยมาก แล้วก็จับ จับ ห้าสิบสี่จุด ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จุด เจ็ดแปด นะครับ หารด้วย ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกห้า นี่นะครับ การสูญเสียนะครับ อันนี้คือค่า power factor นะครับ ก็เอาหนึ่งตั้งนะครับ ลบด้วย ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ การสูญเสียเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ สูญเสียไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สรุปได้ว่าประสิทธิภาพนะครับ คิดยังไงประสิทธิภาพก็เอา ศูนย์จุดเก้าแปด เนี่ยนะครับ เอาเอาง่ายว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบ หนึ่ง นี่นะครับ ประสิทธิภาพ เก้าสิบแปดจุดเก้า แทบจะไม่สูญเสียเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ การ วัดนะครับ สูญเสียไปแค่ นิดเดียวนะครับ นี่เป็นตัวแปลงไฟนะครับ ผมจะเฉลยให้ก็ได้ ตัวนี้ เป็นตัวแปลงไฟนะครับ แปลงไฟจากระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไปชาร์จระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นี่นะฮะ เราถ่ายพลังงานจากแบตแพ็คพวกนี้นะครับ ไปหาแพ็คใหญ่นะครับ นี่นะฮะ วัดอีกรอบนะครับ จะให้ดูชัดๆนะครับ ไฟขาเข้านะฮะ เข้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสามหก นะครับ แปลงออกนะครับ ดูชัดๆอีกทีนะฮะ ห้าสิบสองจุดหก นะครับ แปลง ยี่สิบสี่ ให้เป็น ห้าสิบสองจุดหก อัพขึ้นมา สอง เท่านะครับ กระแสเราตั้งลิมิตตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ ขาเข้า ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ขาออกอยู่ สิบ แอมป์นะครับ โอเคครับผม คำนวณง่ายๆ สวัสดีครับ